กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะนี่เห็น
เฮ้ยโอ้โห ใครเหยียบหัวป๊าป๊าเต็มเลยค่ะ
ป๊าป๊าลองหน้าดิสิ
<laughs> เดินมาแล้วป๊าป๊าเข้ามาแล้วค่ะ
ป๊าป๊า เห็นดีนี่ไหม
เห็นลิลลี่แล้วค่ะ นี่เราอยู่ในเกมอะไรนะคะ
เกี่ยวป๊าป๊าป๊า ป๊า
Slide Down Slide Down คือเกมขับรถ
แชร์ป๊าป๊ารถ
ลง โอ้โห รถบิ๊กฟุตนี่เหรอคะ
บอกไว้ว่าเลฟฟิช
บิ๊กฟุต
บิ๊กฟุตไทยแลนด์
มันเป็นบิ๊กฟุตไทยแลนด์ด้วยเหรอคะ
ป๊าป๊ามานั่งกับลิลลี่มา
ไหนไหนไหนมามามา ลิลลี่มีอะไรให้ป้าบ้าง
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรทำอ่ะ
โอ้มีคันใหญ่เลยค่ะป้านั่งคันใหญ่นี่เลยใช่ไหมคะ
โอ๊ยป๊าป๊าคือยายนั่งเรานั่งตัวนี้
มา
ลิลลี่นั่งบนหลังคาเลย
ลิลลี่นั่งบนอากาศแล้วป๊าป๊านั่งที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ว้า ลิลลี่ตกลิลลี่
ลิลลี่ตกป๊าป๊าตีลังกาแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยลิลลี่อยู่กันนะป๊าไหมเนี่ย
ไม่ใช่คนอื่นคนอื่น
ป๊าป๊าตีลังกาลงไปแล้วค่ะโอ้โหนี่มันเกมอะไรคะเนี่ยโอ้โหสุดยอดป๊าป๊าหัวหลุดไปนู่นเลยค่ะโอ้โหลิลลี่
ลิ ป๊าป๊าลิลลี่เดินไปเองป๊าป๊าลิลลี่เดินไปเองแล้วอ่ะ
ถั่วแยก โอ้ย ป๊าป๊าขับรถได้ไหม
ลิลลี่เดินไปเองแล้วอ่ะ ป๊าป๊าลิลลี่คอยป๊าป๊ารอมารับป๊าป๊ารอมารับยังเนี่ย
ป๊า
ป๊าป๊าลิ
อุ้ยป๊าป๊าอย่าไปนั่งคันใหญ่นั่นจังเลยค่ะ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
อุ้ย ถ้าไปทันถ้าไปลิลลี่ไปคนเดียวดีกว่า
ลิลลี่เดินลงไปแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วลิ
เอาได้ได้ได้เดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นโอ้โหรถ เฮ้ย
ป๊าป๊า
เฮ้ย
ใครตกแต่
ป๊าป๊าอยากจะนั่งคันใหญ่จังเลย
แม่ถ้าไปนั่งคันใหญ่เดี๋ยวคนแย่หน้ากระมูล
ขอป๊าป๊าเป็นคนขับได้ไหมโอ้ลิลลี่ป๊าป๊าได้เป็นคนขับค่ะ
ป๊าป๊าลิลลี่ตกแต่
ป๊าป๊าได้เป็นคนขับ
ป๊าป๊าอยู่ไหนเนี่ยขอไปหน้าด้วยสิ
มานั่งคันใหญ่เลยค่ะมายังคะลิลลี่รอป๊าป๊ารอมา
มาแล้วค่ะฮึบฮึบ
นี่ลิลลี่ดูนี่ดูนี่ลิลลี่ดูป๊าป๊าเป็นคนขับ
โอ้ยป๊าป๊า ป๊าป๊าอย่าเพิ่งป๊าป๊าอย่าไป
อะยังลิลลี่ขึ้นมานั่งยัง โอเคลิลลี่นั่งแล้วนะคะ
นั่นแล้ว
คนขับ3คนเลยลิลลี่ดูสิอยู่ในกระจก <laughs> ไปลิลลี่ด้วยเอาไปนั่งสิ
โอเค ใครอย่าหัวใคร
หัวเบนโตะไปนั่ง
หัวแบนต่อคนดันลิลลี่เพื่อลิลลี่เอง
หัว
ไป
หัวไม่โตเป็นเพื่อนลิลลี่เหรอคะโอ้ห้ัวไม่โตหงายท้องแล้วค่ะ
เร็วแล วลิลลี่นี่นะลิลลี่ทำเองเลย
ไปแล้วค่ะลิลลี่ขับเองเหรอคะโอ้โหตีลังกามาแล้วค่ะ
นี่ อุ้ย
โอ้โหป๊าป๊าเดินลงมาแล้วค่ะป๊าป๊าลง
ให้ป๊าป๊าลิลลี่ ลิลลี่ไปแบบอยู่ดีๆเองไม่รู้ช่วย
โอ้โอ้ดีๆมีรถคันหนึ่งมาสวมป๊าป๊า
ใช่ มีคนมาชวนลิลลี่ด้วย
อ๋อแล้วลิลลี่เราอยู่ในรถด้วยกันแล้วค่ะลิลลี่ป๊าป๊าตัวแย่
นี่ก็ตัวแย่เหมือนกัน
ลิลลี่เราว่าลิลลี่ป๊าป๊าว่าเราเดินลงดีกว่า
ไม่เอาอ่ะโอ้ยมีคนโตแต่หน้าต่อตาลิลลี่เฉย
มีคนตัวแยกตัวหน้าตัวตาเลยครับป๊าป๊าได้รถคันใหม่แล้วป๊าป๊าขับ
คันไหนอ่ะโอ้ยคันนี้
คันที่มีเลโก้เนี่ย ลิลลี่ป๊าป๊าว่าเราไม่น่าจะรอดเราเดินลงดีกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่ ป๊าป๊ามากับลิลลี่หน่อยสิ
ป๊าป๊ากำลังขับแท็กซี่บินได้อยู่ค่ะ
ป๊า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 มากับลิลลี่หน่อย
เฮ้ยลิลลี่ไอตัวนี้บินได้แล้วเขาขับแท็กซี่ด้วยอ่ะป๊าป๊ากำลังจะลงไปแล้วค่ะ
ป๊าป๊าหาไปพาไปกับเพื่อนลิลลี่โมโหนะลิลลี่ไม่อ้ยากเจอหน้าลิลลี่ไม่อยาก
โอ no no
ตามใจป๊าป๊า
เอาป๊าป๊าเดินลงไปแล้วค่ะอ๋อเขาห้ามโดนพื้นนี่เหรอครับป๊าลืมไป
ป๊าป๊ามากับลิลลี่หน่อยสิ
ไหนลิลลี่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้อ่ะ
ลิลลี่เราจะลงไปถึงพื้นกันได้ไหมคะเนี่ย
ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าตามหนูก่อน
เอาโอ้ยชน
เพราะว่าป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ลิลลี่อยู่ตรงนี้
ไอ้เราเข้าไปเอาชุดได้ไหมป๊าป๊าจำรหัสได้ไหมคะ รหัสป๊าป๊าจำได้
ไม่เอาไม่ห้ามไปห้ามไปละค่ะห้ามไปห้ามไป
ทำไมคะ
ไปป๊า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 เข้ามาตรงนี้ก่อน
ป๊าป๊าจำรหัสได้
ว่าห้ามไปห้ามไปก่อนรหัสนะ
โอเคมาทำอะไรคะ
ป๊าป๊ามาอยู่ตรงนี้ตรงกลางก่อน
ตรงกลาง
ใช่แล้วป๊าป๊าอยู่กลางกลางแล้วเคยเคลียร์
ได้ค่ะ ฮัลโหล
อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งด้วย
ป๊าป๊า
ว้า
นี่คือรถบดถนนเอง
ไอ้อ้วน รถบนถนนโถ
ว้า
ตกใจหมดเลย
เล่นกับ
ตกใจทำไมตกใจหมดเลย
ลิลลี่กีสดันตูด
มาเข้าห้องไปเราบินไปกันดีกว่าเราซื้อผม
ไม่เอาไม่เอาในนั้นมันไม่มีโพนนะ
รหัส 2580กด
ป๊าป๊าห้ามไปกดรหัสมัน ลิไม่อยากสนลิไม่อยากสน
enter อ้าวเขาเปลี่ยนรหัสแล้วเหรอคะ
เขาเปลี่ยนรหัสแล้ว
อ๋อเขาเปลี่ยนรหัสแล้วป๊าป๊ากดเข้าไม่ได้แล้วด้วย
ฮ่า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  ต้องเราต้องไปกับเพื่อน ป๊าป๊าไปนั่งอันนี้ดีกว่าไปนั่งนี้ก่อน
2
ไปนั่งนี้กว่า
0
ป๊าไปนั่งอันนี้กัน ขึ้นไม่ได้เหรอเฮ้ยป๊าป๊ามีอะไรป๊าป๊าเล่นกับหนุ่มดีกว่านมเรา
มาค่ะ
ด้วย
หนุ่มรอด้วยใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าเรียกรถคันนี้ป๊าป๊ามาที่บ้านเลยมาที่ตรงนี้ลิลี่เสียใจนะ
2 5 0เพื่อนมากดเล่นนะไปดีกว่าค่ะ
ไปขับรถกัน บึ้นบึ้น
เรา จะลงไปใช่ไหมคะเอารถไปไหนไปดี Roblox นี่เหรอคะ
อันนี้ค่ะรถนะ
โอเคขึ้นเลยค่ะ
เขาจะเริ่มแล้วอ่ะป๊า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 อยู่ตรงนี้
โอ้โหป๊า
ป๊าป๊าให้ไปตรงไหนลิลี่ไม่รอป๊าป๊าแล้ว
ป๊าอยู่ตรงไหนคะ
นี่ลิลี่ไม่รอป๊าป๊าเลยลิลี่จะเป็นคน
นี่ป๊าเจอลิลลี่แล้วเอาโอเคป๊านั่งด้วย
ป๊าป๊าเป็นคนขับไปลิลี่จะนั่งตัวนี้
ได้ค่ะโอเคมา
ป๊าป๊ารีบไปนั่งตรงนี้แล้วกัน
โอเคนั่งคู่กันสองคนแล้วใช่ไหมคะ เราจะนั่งคู่กันสองคนเราจะปลอดภัยใช่ไหมคะลิลลี่
ใช่แล้วเอาทำไมป๊าป๊าแล้วนั่งผีหน้ากัน
เราจะนั่ง เอาลิ เรานั่งพี่ได้กันเอา
ป๊าป๊านั่งตัวนี้นั่งตัวนี้ เออป๊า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 โอ้โหป๊าป๊ารอลิลลี่ด้วย
โอเคค่ะ โอเค เราจะปลอดภัยใช่ไหมคะเดี๋ยวป๊าป๊าจะเป็นคนขับ ไปกัน one two three โอ้
โอ้ยโอ้โหป๊าป๊านี่ป๊าป๊านี่โอ้ย
โน โอ้โหเราจะปลอดภัย
เละไปแล้วไปแล้วไป
เราจะปลอดภัย เราจะปลอดภัยเฮ้ยเรารอดค่ะลิลลี่
แล้ว เฮ้ยลิลลี่ผมดูด
เฮ้ยเรายังรอดอยู่ลิลลี่
ไม่ได้ผมดูเฉย
ตัวแยกเลยค่ะ
นี่จะไปดู
ตัวโจ
นี่ตัวแย่เฉย
ตัวแยกเลยบุฟเฟ่เนี่ยป๊าป๊า
ลิลลี่โยลิลลี่
เรามาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ลิลลี่อยู่กันนี่
ไม่เอาเลยลิลลี่ลิลลี่เราวิ่งลงไปดีกว่า
ไม่เอา
เดี๋ยวจะนั่งรถใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวิ่ง
มานี่มาแล้วนี่รถคันนี้มาคันนี้เลยร
อุ้ยมัน ป๊าป๊า
ถ
ป๊าป๊าไม่รอลิลลี่เลยเหรอ
นี่ไงนี่ป๊าป๊ารอแล้วเนี่ยเอาใครขับเนี่ยโอ้โหป๊าป๊าขึ้นมารอลิลลี่แล้ว ลิลลี่อยู่ตรงไหน นี่ตรงไหนเนี่ย
นี่อยู่ตรงเนี้ย
นี่เนี่ยเดี๋ยวเอาคันนี้คันแดงเลย
อะไร
เดี๋ยวนี้กระโดดขึ้นมา
ไม่มีใครขับหรอกเขาแย่ง
มีคนขับไม่เอาลงนี่ลงมาแล้วก่อน
นี่โดนเลย
เดี๋ยวเอาคันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่นี่เลย
นี่เขาเดี๋ยวนั่งกับเพื่อนนั่งกับเพื่อนโอ้กับเพื่อนโอ้วิลลี่
เดี๋ยวป๊าขึ้นเลย เดี๋ยวกับเพื่อน ลิลลี่ป๊าไปไม่ทันละ
ลิลลี่โดนจัดเลย
ตัวแยกลิลลี่เดินลงเดินลงเดินลงไปเลย เดินลงเดินลงไปด้วยกันเนี่ยไป เราต้องเดินหลบไอ้นี่ใช่ไหมคะเดินหลบกำแพงใช่ไหมคะ
ถ้าไปโดนมันเดี๋ยวด่วน
ใช่ลิลลี่อย่าระวังจะไปโดนหลบก่อนโหระวังรถด้วย โอ้เพื่อนสไลเดอร์แบบชาวล็อกลงไปเลยค่ะ
ลิลลี่มันลิลลี่เฉยๆบาบาลิลลี่สามารถผ่าก้อนหินที่ความเร็วได้
โอ้ยรถเฉียวป๊าไปนิดเดียวโอ้โห นี่ระวังโดนไม้ นี่ระวังโดนไม้นะ โดนตกก้อนหินด้วยป๊าเดินตามหลังมาติดๆแล้วค่ะ
บาบาลิลลี่ใช้ของฮอสกี้
โอ้ยระวังโอ้โหรถ <laughs> รถคว่ำเลย
ลิลลี่ไม่ลิลลี่ไม่ได้ลิลลี่เฉียวรถนี่รถ
อ๋อเฉียวรถใช่ไหมคะลิลลี่แขวนหลวงปู่เข็ม
ก็ ทำ รถก็ทำอะไรก็ไม่ได้
ลิลลี่แขวนหลวงปู่เข็ม
ไม่ใช่ลิลลี่ลิลลี่เป็นคนดันลิลลี่ทำ
ลิลลี่มาเดินตามมาด้วยกัน
ลิลลี่เป็นคนดันเลยลิลลี่ทำลิลลี่ตัวนี้ลิลลี่ระบบเป็นคนดันเลยเก็บนั่นเลย
ระวัง คนดังเลยล่ะครับไปกัน
เลย ที่เป็นการ เจเลย
ลิลลี่เดินตรงลงไปเอ้ยมีคนลงมากับลิลลี่ด้วย
เขาชื่อใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
พี่ก็ไม่รู้
เขาโดนแล้วเขาโดนแล้วนะ
ลิลลี่จะไม่โดน
เขาโดนหินนะ
โอ้โหตัวแตก
เขาตัวแยกเลยค่ะโอ้โหหัวใครไม่รู้ลิลลี่ระวังหลบรถด้วยโอ้โห Roblox มาแล้วค่ะ นู่นเพื่อนหงายท้องแล้วค่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนรอดเฉยเลยค่ะ
เพื่อน
ระวังไม้ลิลลี่ลงไปแล้วโอ้โหเพื่อนตัวแยกไหมเนี่ย
ป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ
<laughs> ป๊าป๊าเพิ่ม speed
ป๊าป๊า
เอาไว้ยืนรอลิลลี่อยู่
ไม่ไปเลยไม่รอป๊าป๊าแล้ว
เอารอไปด้วยกันลิลลี่ระวังระวังไม้คว่ำ
หลบได้หลบได้
หลบได้เดินมาเดินมาเดินค่อยๆค่อยๆเดินลงไป
ได้ ทางซ้าย
ลิลลี่เพื่อนตัวแยกอยู่ข้างล่างเห็นไหมนะ
เหรอ
ระวังระวังนะระวังรถลงมาเยอะหลบซ้ายหลบซ้าย หลบซ้ายหลบซ้าย
ป๊าป๊าหาอย่างโอ้โห
เครื่องกระตุกค่ะโอ้โหดูไม้กระเด็น เราจะลงไปถึงข้างล่างกันได้ไหมคะเนี่ย
แล้วก็ช้าๆ
ต้องช้าๆใช่ไหมคะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้โหดูรถ
โอ้ลิลี่โอเค
มีรถสายฟ้าลงไปด้วยค่ะ
ยกขึ้น โอ้ลิป๊าป๊ามันก็ลิหน้าทิ่มไปเลยอะ
ระวัง หน้าทิ่มไปเลยนะคะเดี๋ยวนี้ขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อน
ไม่เอาลิลี่ไปแล้ว
ไปไหน
ไปเช่นชายผู้ชนะ
เส้นชัยแบบผู้ชนะเลยนะคะรอป้าด้วยได้ไหม
ไม่รอป๊าป๊าแล้วก็ป๊าป๊าช้าเนี่ยให้อยู่ตรงนั้นอยู่ก็กิ๊กก็สาก็ก็ก็
ลิลลี่เราถึงเส้นชัยแล้ว
ป๊าป๊าไม่มีใครทำเราได้
นี่ไงลิลลี่เรามา
เอาป๊าป๊าแค่หนูฮะ
เอาแขนขาดเดี๋ยวเราไปจุด save ข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะลงมาก่อนเร็ว อุ้ยอะไรโดนป๊าป๊าไม่ได้ป๊าป๊ากลิ้งลงมาใหญ่เลย โอ้โห เอ้าป๊าป๊ามาตกตอนสุดท้ายได้ไงคะเนี่ย โอ้โชคดีนะเนี่ยที่มาอยู่ตรงจุด save พอดีเลยค่ะ
ป๊าป๊าไม่มาช่วยได้ไหมเนี่ย
ลิลลี่ลงมายังคะ ลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ยป๊าป๊าเดินมาดูลิลลี่แล้วเนี่ย ลิลลี่อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
นี่เลยนี่เห็นไหมคนจีเรื่อยไหมน่ะ
ไหนแม่กุจีอยู่ตรงไหนคะ ป๊ากำลังเดินขึ้นไปช่วยเนี่ย ป๊าเจอลิลลี่แล้ว ใช่ลิลลี่ไหมเนี่ยโอ้ไม่ใช่เนี่ยหัวเป็นโต
ไม่ใช่
ลิลลี่ปล่อยตัวไหลลงมาเลยค่ะกด2ลงมาเลย
นี่กดสดแล้วมันไม่ไหล
มันไม่ไหลนะคะ
ก็เพราะว่าแขนหนูหักอุ้ยตาย
<laughs> เขียนหนักเลยนะ ตัวลูกอ้วน ลิลลี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยเราเดินมาแล้วเนี่ย
ไหนคะ โอ้จะถึงแล้วนี่ แขนขาดเลยค่ะ
พอแขนหนูคอลิ้นจะเจ็บตัวเสีย
เจ็บต้องมาถึงจุด save ก่อนถึงจะรอดค่ะ
แบบว่าเรื่อยๆจัง จะชิ้นฉุนแล้วก็ กับ
ลิลลี่มาอย่าง
การมาแล้วเห็นไหมก็จะป๊าไปเอาผู้พิเศษมาทำไม
มารับลิลลี่ลิลลี่ขึ้นมา <laughs> ลิลลี่ขึ้นมาโอ้อุตส่าห์รอดมาได้แขนขาดข้างนึง <laughs> อุตส่าห์รอด
ป้าไปแกล้งหนูเนี่ยลิลลี่
ป๊าไม่ได้แกล้งลิลลี่อุตส่าห์รอดมาได้แขนขาดด้วยกันนี่ไม่แขวน
โอ๊ยป๊า มีเพื่อนป๊ามาชิวลิลลี่อะเอา
อะไรคะ ป๊า
ป๊า
โอ้รอดค่ะ เขา
แค่ข้าหนูเบอร์เดิมเลยนะ ลิลลี่ยอมตายก็ได้
ลิล ลี่ตัวแยกอ่ะ ถ้าลิลลี่ตัวแยกอ่ะมันจะเกิดใหม่แล้วแขนครบยังคะ
ครบแล้ว
เยี่ยมเลยนี่ไงเจอป๊าแล้ว
อะไรเขาไปเอาผลแสบแบบ
ผมวิเศษไปค่ะไปโดนตัวกัน
ไปช่วยเพื่อนก่อน เรียกเขาไปราชินีได้ไหมราชินีเจ้าหญิง
ราชินีเบล
ราชินีเจ้าหญิงไง
ราชินีเข็มขัดนะ
ราชินีเจล ราชินีเบล
เดี๋ยวป๊าป๊าไปแปลงร่างก่อนถ้าป๊าป๊าไปแปลงร่างก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตละ พอประสบผลสำเร็จในชีวิตป๊าป๊าก็จะไปนอนละ ได้ไหมคะป๊าป๊าแปลงร่างป๊าป๊าไปนอน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่แหละที่ป๊าป๊าต้องการลิลลี่ดู
เฮ้ยใจ
นี่แหละที่ป๊าป๊าต้องการลิลลี่ดูโอ้ป๊าป๊าลิลลี่เอายูนิคอร์นมาด้วย
ก็เป็น
ยูนิคอร์นน่ารักเลยค่ะ
อยากเป็นสาวสวยอ่ะ
ไปแล้วป๊าป๊าพอแค่นี้แหละค่ะป๊าป๊าไปนอนก่อนนะ
เอาไม่เอาไปนอนนะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าไปช่วยเขาดูตัดคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย
ป๊าป๊าห้ามไปบายบายป๊าป๊า
โอเคตามในคลิปฝากเรียนที่ฝากช่องก่อน
ขอ ไม่เอาไม่อยากค่ะให้เล่นต่อ
ไม่อยากฝากช่องเล่นต่อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตัดไปแค่นี้ก่อนนะ
ให้ไปตัดแค่นี้ให้ไปยาวๆให้ไปยาวๆเลย
เดี๋ยว ไม่ถึงตี 3เลยเหรอคะ
โอเคแล้ว
โอเค ลุย
ดู
งั้นบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ดูก่อน
ป๊าป๊าดิ
บ๊ายบายท่านผู้ดูเดี๋ยวป๊าเล่นต่อก่อนบ๊ายบายท่านผู้ดูแค่นี้ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วเดี๋ยวนะ
บ๊ายบายมา
เดี๋ยวแป๊บนึงยืนข้างกันด้วยมีไม้ยูนิคอร์นด้วย สำหรับวันนี้
พี่ป๊าป๊าอย่าป๊าป๊าอย่าพูดสิป๊าป๊าไปขายรหัสก็ยี่ไปแกะหน้าแบลๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วขายรหัสให้ดีก่อน
ไหนรหัสอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ข้างบนนั่นแหละ ไปหา
ลืม
ที่คนปิด
นี่ไงรหัสอยู่ตรงนี้อ้วนเดินมา
นี่ไปหา
เขาเปลี่ยนแสดงว่าเขาเปลี่ยนรหัสใหม่แน่เลยเดี๋ยวไปถามสิ
เนี่ย พี่ป๊าป๊า
ฮัลโหลเขาเปลี่ยนรหัสหรือเปล่า
ป๊าป๊าเขาบอกว่ายังไงอ่ะ
เขาบอกว่า yes ตอบ yes ค่ะ
yes เขาบอกว่ายังไงอ่ะ
เขาบอกว่า โอเคเขานี่เขาบอกรหัสมา2580ค่ะ
2580นะ
ครับมันคือรหัสที่เปิดเซฟนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายเลเซอร์
ป๊าป๊าถามบ้าง
เลเรา
ป๊าป๊าถามบ้างเอา
ไม่ได้แล้วป๊าป๊าไปเร็วๆขี่พรมไปกัน
Looking for new secret ใช่ใช่ใช่ โค้ด2580เหมือนกันโอเคขอบคุณ ไปแล้ว
เล่นต่อ ป๊าป๊าค่ะเลดี้จะขึ้นไปข้างบนแล้ว
โอเค ป๊าป๊าออกก่อนตัดคลิปก่อนวัน two three บ๊ายบายค่ะ
ห้าม ไปตัด
จ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบาย
บอยฉัน